โอ้ take one take one ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้อยู่กับใครผมชื่อว่านิวนะครับ โอเคนะครับ จะมาเล่นเกม
เฮ้ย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 
Classic
เฮ้ย
Action อะไรดิว
คอกคอกคอก
เอ้ย ดูในก๊อกสิบแปดมาไงวะ
ฮ่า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 ก็บอกอยู่คอกคอกคอกถ้าเล่น Top Shooter จะมีพกไหม
เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้นตรงนี้ เออ ขึ้นแล้วนี่ไง ก๊อกสิบแปดได้ไงวะ
ใคร มาเชิญเลยเลย
อ่าริวเล่นริววันนี้จะเล่นด่านอะไรดีครับ วันนี้
Top Shooter
Top Shooter โอเค อ่า เล่นเลือกเลือกโหมด เลือกโหมดทำไมมีแค่สามโหมดปะเอ้ย มีแค่สี่โหมดปะ
อะไรพี่นิว อุ้ย
อ่า อย่าเพิ่ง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 
อย่าเพิ่งชวนเลยเด้อ
วันนี้ในรหัสใหม่นะครับ
หรือ
ส่วนรหัสอันเก่าที่ผมเล่น วี พี หนึ่ง รหัสเก่า มีคนแฮ็ก เออ
แป๊บนึงพี่นิว
ไม่รู้ใครแฮ็ก รู้
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งชวนเลย
ไม่รู้ใครแฮ็ก รู้เลยว่า โอ้ย โคตรชั่วเลย เออ
นี่ดูนี่
อะไรริว
ดูนี่ ด่านเลขหนึ่ง
มามาริวมา เดี๋ยวพี่เชิญเลยเด้อ
โอเค
เชิญแล้วริวอยู่ฝ่ายตำรวจริวฝ่ายโจรริวฝ่ายโจร เออ ฝ่ายโจรนั่นแหละริวกดเริ่มเลย โอเค
พี่ฝัน
พี่อยู่ฝ่ายโจร
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ไม่ต้องหันหรอก
พี่นิวถ้าเล่นถ้าเล่นปืนเอ้ยถ้าเล่นนั้นแล้วจะมีพกหรือไหม มีปืน
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีพก มีแต่ปืน Top Shooter มีแต่ปืนที่สุ่มมา
อ้าว
ตอนนี้เน็ตเน็ตกำลังช้าครับ เน็ตกำลังช้า เน็ตกำลังช้ารู้เครื่องกากกันแน่ ไม่รู้เลย นะครับผม รู้แต่ว่าตอนนี้กำลังมาแล้ว โอ้ค้างมาก
อยู่มาก็ตายเลย
ค้างครับผม โอ้ค้าง โอ้ค้างจริงด้วย <laughs> โอ้ค้างชิปหายเลย
โอ้ลุ่มลุ่มลุ่ม
ลุมอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่า พี่กำลังฆ่าคนอยู่
มาช่วย
นี่ได้ตัวหนึ่งสุดยอด
อยู่ได้สองตัว ไงกลางตาหลังพี่หนึ่ง
ริวเข้ามาริวก็ได้สองตัวเหรอ โหดจังเลย
มันอยู่ใกล้ๆหรือก็ยิงมันเลยเด้ฮือเฮือ น
What the อ่า
ขี้กาก
มันยิงหัวพี่อ่ะเออ โอ้โอ้ยิงหัวอีกแล้ว
โอ้ในฐานเต็มเลย ในฐานเต็มเลย
ยิงหัวอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้ในฐาน
มามาดิ
มีเฝ้าฐานเอง
โอ้ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะคนโหดเลย
เออ
ไปเลยน้อง
เด็ดละ
รู้สึกพี่ต้องเปิดเสียงดีไหม เปิดเสียงดีไหม จะเปิดเสียงดีไหม จะเปิดเสียงดีไหม จะเปิดเสียงดีไหมฮะฮะฮะ โอ้ อีกแล้ว เปิดเสียงดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่เสียงนี้
เปิดเสียงไงพี่นิวเปิดเสียงให้หน่อย
แป๊บนึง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 
เปิดเสียง
โอ้ ค้างเลยทีเดียว
เสีย
แป๊บนึงนะ
อยากได้ยินอยากได้ยินเสียงตรงโป่งโป่งโป่ง
เอาไป อ่าเปิดเสียงแล้วโอเค คนหนึ่งเปิดเสียงโอ้โหค้างชิบหาย ชีวิตนี้ระทดจริงๆ ตรงฐานเยอะๆ โอ้ดัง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 เสียงดังเสียงดัง โอ้ค้าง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 โคตรค้าง โอ้ค้าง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 
ตายไหม
ค้าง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  เดี๋ยวต้องรีเสียงแบบค่อยๆ
มาตำรวจนำ
โอ้โหค้าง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 อีกแล้ว โอเคเสียงแค่นี้คงพอ โอ้โอ้โห อะไรวะค้างชิบหายเลย พี่ก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้หน้าจำได้
ติดแต่ละคน โอ้แต่ละคน
แต่มันจะว่าพี่ไม่เคยเปิดอะไรไว้หน้าทำไมมันค้างได้วะ เปิดเสียงแล้วค้างมันคืออะไร ถ้าเป็นปกติพี่ฆ่าได้นานแล้วโอ้โห ชีวิตช่างรันทด
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เริ่มแรกๆก็เป็นงี้แหละ เดี๋ยวรอบนึง ก้มหน้าลง ก้มหน้าลงก็ยังไม่หายค้างอยู่ โอเคเริ่ม เลือกขึ้นมานิดนึงแล้ว ได้หนึ่งคิวแล้วตัวอีกตัวนึงตาย <laughs> อะไรวะ นี่เป็นไงล่ะ
อ้าวเล่นคิวไปอีก
โอ้โหแล้วมันเล่นสไน โอ้โหค้าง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 คลิปหาย นี่สองตัวหัวด้วย อะไรอะไรอะไรฮะอะไรฮะ มีคนเล่นก๊อกแล้วว่ะเดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้เดทแล้วเดทหรือดาร์กวะ จะไม่ค่อยได้เดทหรือดาร์กนี่แหละ
พูดว่า
นี่ยิงหัวโอ้โคตรโหดโอ้ ใครใครเข้ามาชมการต่อสู้เนี่ย นี่โอ้โหไม่ได้คิว
น่า
เฮ้ยนิดเดียว ยูลาดป่ะ
เอือ
โอเค โอ้เล่นสไน ยังให้กูได้สไนนะมึง
อ่าได้คนหนึ่ง
ได้คนนึงก็ถือว่าภูมิใจแล้วน้อง
ยิงได้หลายคนเลยไม่ใช่ได้คนหนึ่ง แล้วไม่ได้ค่าได้ยิงแล้วได้เหรียญทองแต่
What the f- โอ้เช็ด เกาจมูกเลยทีเดียว จังหวะนี้ โอ้มันไดีเสียง โอ้
มันมาช่วยแล้ว
ใคร ใคร ใครฮะใคร ใคร โอ้ โดนเด็กยิง เดด
เออเยโช
เดดหรือดาร์กวะจำไม่ค่อยได้วะเอ้ย ค้าง แชทมาเหรอ โอ้ ค้าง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  โอ้ ค้าง ค้างเลย โอ้โห แชทโหด
อ้าวใครมาคิวดูวะ ใครใครดูอ่ะวะแย่งคิว
แชทเชี่ยมาก แชทได้เชี่ยมาก มึงแชทมาได้ถูกจังหวะมาก โอเค โอเค ชัดเจน โอ้ ทำไม่ทัน ยิงมันไม่ทัน นี่เป็นไงล่ะ เหตุผลที่ไม่อยากเล่นปืนกล ไม่ใช่เออ ไม่อยากเล่นสไนเออเขาเรียกอะไรวะ ลูกซอง เออเขาไม่อยากเล่นลูกตะกั่วลูกซอง เพราะว่ามันยิงแล้ว reload นิดนึง
ยาย มึงใครอีก คนถนัดมาก ชนะ
แพ้ผม ชนะ ใครบอกชนะวะ แพ้ผม โอ้โห มาครั้งแรกก็แพ้ละเอ้ย
เดียว
อะไรวะ เข้าเกมมาแล้วแพ้เลย
เอาใหม่ละ
สงสัยเป็นเพราะไม่ได้วอร์ม
เอาใหม่ละ
มาวอร์มก่อนไม่ริว
ว่าไง
วอร์มเล่นด้วยกันสองคนนี่
นี่ เอ้ยเอาดีกว่า
อะไร
เป็นกันสองคนแต่จะต้องมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
แมวแมวแมว ไว้สุดท้ายที่สุดท้ายเลยสิบเอ็ดคิวหรือได้สิบสามคิวก็ดอกก็ดอกก็ดอก
ไป ดิวชนะพี่เหนียวละ
น่าใช่ไว้ เพิ่มแต้มเลยเดียว
โจกมากเลย
มาไหมหนึ่งหนึ่งริว
ไป
ริวอ่ะ
ใครได้ที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งไหม
เนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
ใครได้ที่หนึ่งกู
ไม่ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่ได้ดู
เอาหนึ่งยาวยาวยาว
มาเป็นปืนแล้วมาเล่นด้วยกัน เอาปืนเริ่มต้นเด้อ ปืนอะไรวะ ทีเอ็ม
ไม่เอาแม่อยากเล่นสองคนน่ะ
พี อ่ะทีเอ็มพี เอาปืน ที เอ็ม พี เดี๋ยวลองเล่นหนึ่งลองเล่นสองสองก่อน ที เอ็ม พี ปืนเริ่มต้นอ่ะริว ปืนเริ่มต้นอ่ะริว เอา ที เอ็ม พี อ่ะ ลีเดอร์เอา ที เอ็ม พี อ่ะ กดตรงนี้เข้าไปตรงเนี้ยเออแล้วก็
เวลอะไรเอาพี่นิว
พี่ยังเวล สิบหกเข้าริวโอเค ที เอ็ม พี ปืนนั่นแหละแล้วก็รอ
ไอ้เรื่อง
รอนึงเดี๋ยวพี่เชิญ
เวลสิบหกทำไมอยู่ได้เวลสอง
อ๋อเวลปืนเหรอ
อืม
อือหือ
เท่าไหร่
เวลปืนเวลเวลหนึ่งเวลปืนอะ
ของใคร
ของพี่นิวอ่ะก็เลยก็เลย ที เอ็ม พี มีเหรียญตาอยู่สองเหรียญเล่นได้ไม่นานได้เหรียญตาสองเหรียญและโคตรโหดบอหยอก <laughs> ที เอ็ม พี เด้อเอาปืนอันปืนเดียวเด้อที่เราเล่นนี่ โอ้ นี่ ปืน ที เอ็ม พี ครับเวลหนึ่งปะทะเวลสองครับผม ไป โอ้ค้าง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  ถ้าดูในคลิปพี่โคตรค้างเลย ถ้าเล่นปกติจะลื่นแบบนี้เอออันนี้จะค้างว่ะ ปึ๊บ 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 การต่อสู้ระหว่างสี่สามเก้าปะทะสี่สามเก้า ยิงหัวได้ยังไงวะ ที่เก่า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  เมื่อครั้งใดที่ข้าจับปืน ครั้งนั้นถึงการอวสานใครมาวะ
ริวเล่นอีกอันอันเล่นอันนั้น
โอ้โห มันมาแบบไม่รู้ตัว
อ่ะ
What
ตู้โอมโนโนโนอยากเล่น
โอ้มีเงียบก่อนโอ้เงียบก่อน
เดี๋ยวไป
นี่ What <laughs> What What the fuck ขอไปในคำไม่สุภาพ โอ้ยริวเอ้ย มันมันจะซุ่มมันมันจะซุ่ม มันมันจะซุ่มเลยจังหวะนี้ โอ้โหค้าง โอ้ยแพ้
ระยะ
ค้างมันค้างริวมันค้าง <laughs> อะไรวะมันค้าง
ระยะ ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอหลังเดี๋ยวเจอหลังไม่ เดี๋ยวเจอหลังไม่ เดี๋ยวเจอหลังไม่ริวเดี๋ยวเจอหลังไม่
save กันแล้วพี่ดิวปะ save save กันแล้ว
ค้างว่ะเครื่องพี่ค้างค้าง
นี่ได้ที่อะไร
โอ้ที่หนึ่งดีครับเป็นปืนเป็นปืนเป็นเป็นปืน
คืออะไรไม่เอาแล้วเนี่ยคือใช้
เดี๋ยวพาเล่นแบบจัดๆ
แล้วนึงรับรางวัลก่อน ไปรับวุฒิก่อน
พร้อมยัง
ยัง
พี่พร้อมแล้วน้องเร็วๆเออปืนธรรมดาที่พี่เล่นตามปกติแหละ
นี่ปืนอะไร อย่าเพิ่ง
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ปั๊บเข้าให้ นี่เลยลงแรงครับผม
มึงกล้าเล่นอย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ยจับกระต่ายมานี่เออกระต่ายไปแล้ว พอดีบ้านเลี้ยงกระต่ายไว้ เลี้ยงกระต่ายสองตัว ไปเล่นต่อ
ขี้ ขี้
โอเคผมเริ่มเล่นแล้ว
ขี้
มีอีเวนต์ซะด้วย
ขี้
อีเวนต์ Classic Action กัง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 โจมโจรเหมือนกัน
พี่นิวทีมอะไรทีมโจร
เวลาที่เป็นแบบ
พี่โดนอยู่ พี่นิวล่ะ
พี่ไปละ
วันนี้พี่นิวอยู่ตามหลังหน่อย
โอ้มีสองคนเรา แล้วก็อีกสองคนคนนั้น
สาม
หรือใช้สไนเหรอ
ฮะ
แทนที่เราจะใช้กลเนาะ
นี่ไง
เฮ้ย เอาไปยังไหนวะ
ได้
กูอยากได้
จะได้จะขึ้น เฮ้ยจะได้จะได้ นี่นี่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ปึ๊บเขาให้หนึ่งตัว โอ้ยตัวหนึ่งไม่ได้ โอ้ไม่ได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 ้ นี
เราแย่ง่ทีมกัน
โหดครับผมโหดโหดโหดโอ้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี รอบแพ้รอบแพ้ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> โอ้ค้าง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  ทีมตำรวจมีสี่ทีมเรามีอยู่
สาม
โอ้เฉียด
สี่ละ ห้าคน
เดี๋ยวระวังเด้อมันมีคนอยู่ ไม่มีวะ
เอ้ยพี่นิว
เราหนึ่งเผื่อมันมีคนซุ่ม โอ้โห ใครใช้อะไรวะ
โชว์ดี
เดี๋ยวปืนปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ปืนมึง
ใคร
กูยอมแพ้เลย
ใคร
กูเห็นปืนมึงนี่ยอมแพ้เลย
อย่าไปอย่าไปกลัวมัน
มึงพูดได้ดีมาก
เย้ย
โอ้
เฮ้ยจะละ
เดี๋ยว
อาคาคุณกู
อ๋อนั่นเอง
อาคาคุณกูอ้าวเลือดเหลือนิดเดียวมันนะพี่นิวยิงมันดิ
ปู พี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว พี่ฆ่ามันแล้ว
รอดูพี่นิว
ปึ๊บ
ปืนคือกาใช่วะ
อ่า พูดได้ พูดได้เต็มปากมากน้อง
ปืนคือกาแอวะ ตายอาหาร เซตเซตเอาตายครับ
เดี๋ยวเอาทีละคนดิ ทีละคนดิ ทีละคนดิ กูรับสองคนไม่ไหว กูรับสองคนไม่ไหว
เออ
กูรับสองคนไม่ไหว กูรับสองคนไม่ไหว กูรับสองคนไม่ไหว
อีกคนเดียว
กูรับสองคนไม่ไหว เย้
บอกนะครับ
ไงครับผมโอ้
ครับผมมีแต่ผักและก็น้ำ
ดูความโหดครับผมดูความโหด ไงล่ะ ควับเขาให้โอเค
ครับพี่ไปขี้ครับ
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะ เมื่อกี้โดนนะ
ดูแล้ว มีทักษะการหลบหลีกดี
มันไม่ถอดระเบิดป่ะมัน
เออมันก็มาถอนเอง นั่นไง เอ็ม สองร้อย
ไปแล้วไปพี่ไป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 เร็วไปเก็บผ้าเร็ว
อีกคนนึงแพ้แล้วโอ้ สิ่งทำมาเสียหมดเลย
อีกคนนึงจะไปถึงแล้ว โอ้ย
ยิงนั่นแหละโอ้โหไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
พี่นิวไปเก็บผ้าก่อนเร็ว
ไม่เก็บไม่เก็บ
พี่นิว
พี่ขอไปทำงานของพี่ก่อน
ไม่เก็บผ้า ผ้าไม่ของอยู่เลย
อืมอืม ปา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 ดาดา เฮ้ย
มาแล้ว
ปืนอะไรวะโคตรโหดเลย <laughs> พี่ตายเลยน้องอ่ะพี่จะดูริว สู้ๆริวสู้ๆ เอ็ม สองร้อย
อะไร ไปเล่นก่อนเลย
สู้ๆริวสู้ๆ เอ็ม สองร้อยสู้ๆ เอ็ม สองร้อยเจอเจอ เออ
ดูอยู่อะ
ดูอยู่ดูอยู่ ทำอะไรของริวเนี่ยฮะ
ไปวนไปวนมา แล้วแล้ว
เห็นคนไหมนะ โอ้โหโคตรโหดริวโคตรโหด โคตรโหดเลยริวตายคาที่ริว <laughs> เหลือคนเดียว
โอ้โห
ทำไมทำไมไม่
ปืนโหดกับน้องอีกใช่ไหม
เออไม่ เอ็ม สองร้อยอัพเต็มมินี่ เอ็ม สองร้อยเวลหกพี่ดูเลย
อะไรนะฮะ
เรียบร้อย
ขี้กากนะ
ปาปืน มันเติมเท่าไหร่วะ ตัวละครกากวะ เฮ้ยว่าตัวละครกากไม่ได้ด้วย
เฮ้ยจะได้จะได้ไปนิ้ว
จะเจอใครไม่รู้รู้ตัวว่าพี่ไปหาฆ่าคนก่อน
มันมาฐานเลย อย่ามาเด้าเลย
จ้าเอ
โอ้พี่นิว
A W P A W P
หนึ่งห้าศูนย์
A W P A W P
ปืน
โอ้ยไอ มันลอยหลัง
มาดูไอ้นี่ก่อนน่าจะมี
โหดอะไรมันโอ้ นั่นไงเห็นไหมเรียบร้อย
ไอ้นี่นี่ลายทหารนี่
ไรทหารไหนวะอ๋อปืนอันนี้เหรอ
น่าจะ
น่าจะไม่น่าโหดหรอกไม่น่าโหด
หมด
มันเป็นเพราะปืนมั้ง
โอ้ไม่น่าหัวแล้วล่ะมันแลนหนีขนาดนี้
พี่ดูพี่ดูที่เหรียญตาได้
ได้คิดว่ามันแลนหนีคนหรือว่าไม่นั่นแหละ
พี่ว่ามันหลบหลีกคนเนี่ยมันกำลังมันกำลังไปวางระเบิด วางบอมมาวางบอมนี่นี่กดรัดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็นี่ติดตั้งระเบิดสำเร็จสุดยอดมาก
กูขี่ละหนึ่งหนึ่งนาที
แล้วก็เรามาดู Barrett ของเรากันครับผม
อะไรพี่นิวว่าสี่สามเก้าใช่ไหมแต่พี่นิวเป็นสี่แค่
อ่า Barrett แล้วก็มี snipe ที่กูได้ถือไว้อยู่ หนึ่งอัน
ดิวเชียร์ไอ้ทหารนะ ใครได้กับมันพี่นิว
หืม
ไม่นะว่าพี่นิวว่าสี่สามเก้าเก้าสี่สามเก้าไงแต่เขาไปดูหนึ่งห้าศูนย์ใช่ปะ
เออว่ะของพี่นี่หนึ่งห้าศูนย์นี่ว่ะ
โอ้ย
ยังไงกัน
เฮ้ยเรายิงมาเลยยิงมาเลยยิง
ตูม เอาไม่ยิง
ยิงยิง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงก๊อกสิบแปดก๊อกสิบแปดครับผมก๊อกสิบแปดเรียบร้อยก๊อกสิบแปดไม่รอด
ชนะแล้วใช่ไหม
ชนะชนะชนะ เกือบแพ้เกือบแพ้ เดี๋ยวครั้งนี้พี่จะไป
ถือปืนก๊อกดีกว่า
ไว้กูเก็บระเบิดนิวหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เก็บระเบิด
เดี๋ยวถือก๊อกไปดีกว่า
มันมีคนยิงแล้ว เดี๋ยวกูไม่ค่อยไว้ใจ
นิ้วแรงไปก่อนเลยเดี๋ยวคว้างระเบิดให้ดูก่อนชุบ อ้าว
ควางระเบิดบ้านดิ
เดี๋ยวเสียสละออกไปเอง
รู้สึกพี่เห็นใครไม่รู้ตรงนั้นนะ
เฮ้ยระวังระวังข้างหลัง
ลังเหรอ
เออ
มาแล้วต้องนี่ใครวะ
ตั้งแต่จะยิงกำลังจะยิง
โหสารรัสเซีย
ยิงมาแถวๆนี้
จากสถานการณ์ยิ้มย่ำแย่ กลับมากลายเป็นพลิกเกมไม่เหี้ยไม่โดน
ไม่เก็บระเบิด นี่
โอ้โห ดักนี่ว่า ดักนี่ว่า ดักนี่ว่าโอ้โห
เอ๋แล้วเอ๋แล้วมึงจะมาซ่อนทำไมมึงจะมาซ่อนทำไมมึงจะมาซ่อนทำไม
โอ้ริวได้หนึ่งคิวริวได้หนึ่งคิว
เดี๋ยวก็กลัวเหมือนกันเนี่ย กับมีคนมายิงแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่ดูข้างๆอยู่ พี่ดูให้ริวอยู่ เออริวเก็บ เอ ดับเบิลยู พี อ่ะ เอ ดับเบิลยูพี
นี่วะ
เออนั่นแหละเก็บเลย นั่นแหละ เขาเรียก เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี ลายมังกร ถือว่าแจ่มอยู่ริวอยู่เฉยๆริวอยู่เฉยๆดิ ริวเดินไปข้างหน้าดินิดนึง
เฮ้ย
ไม่มีใครเดินขึ้นไปเลย
กูขี่กระดาษ
ไหนวะ
เห็นนี่ดิ นี่ดิ
ยิงยิง
เอ้ย
ยิง
เอ้ยเอ้ยยิงไม่ทันว่ะ
แพ้โอ้ย แพ้เลยครับผม
กล้าจะยิงมันเดินว่ะ
ลงแรง
พี่นิวแทนที่จะบวก
พี่ไม่เห็นฮะ
โอ้ยเพิ่งทำไมหน้าจอมันขึ้นขยายฮะ
เอออย่าพูดมาก
บอกเอาไปเช็ดถังข้าวสาร
อะไร
วัน อยู่ได้ที่อะไร
เออหกคิวหรือได้ที่สุดท้ายเลยหกคิวครับผมได้สี่ได้เหรียญตามมาด้วยหนึ่งอันกดออกกดออกกดออก
ออกตั้งนานแล้วครับ
โอเค เก็บของเอาของรับของแล้วก็ ปิดคลิป แค่นี้แหละ
เล่นต่อเล่นต่อ
ให้ต่ออะไรพี่พอแล้ว
ปิดคลิปปิดคลิปแล้วเล่นต่อ
ปิดคลิป เอาละครับสำหรับวันนี้
ขี้กาก
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะไม่ก่อนปิดคลิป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  นี่ก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิป <laughs> ก่อนปิดคลิปกูทำอะไรเนี่ย เอาละครับสำหรับวันนี้
ขี้กากมาเล่นไหนพี่นิว
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่า ฟ้าฟ้าโอ้ ใส่ เอ เค ฟับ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 นี่ ปืนโหด นี่
อ่าทำยังไงอะพี่นี่อยากได้อะอยากหมุนฟรีอะ
หมุนฟรีอะไร ต้องเก็บเอาน้อง
L อะไร L A B